ล่าสุดอังเดโอนาน่านะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งป้ายแดงของสโมสรแมนยู ก็ได้เดินทางถึงแคมป์เก็บตัว pre-season พบปะเจอหน้ากับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็เพื่อนร่วมทีมใหม่ ลงซ้อม session แรกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว มีลุ้นที่จะได้ลงสนามนะครับเกมนัดแรกอย่างไม่เป็นทางการ สำหรับอุ่นเครื่อง pre-season นัดแรกที่พบกับอาร์เซนอล ต้องรอลุ้นกันว่าโอนาน่า จะได้ลงสนามจริงๆไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากเห็นเมสันเมาท์ลงเล่นเคียงข้างกับบรูโน่แฟร์นันด์แล้วก็คาเซมิโร่เตะเวลาตี 4เกมจบประมาณ6โมงเช้า แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่22เดือน7ปี2566ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้อง ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่มารับชมคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามให้กันสักนิดนึงนะฮะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ของสโมสรแมนยูในสไตล์ผมนะนอกจากเรื่องของคอนเทนต์ข่าวแล้วก็มีไลฟ์สดหลังเกมนะครับที่เราจะ มาพูดคุยกันรับรอง ดุเด็ดเผ็ดร้อนแล้วก็เมามันมากันที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับอย่างแรกสุดเรื่องของอังเดโอนาน่า ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ของสโมสร ที่เพิ่งลงซ้อมไปนะครับครั้งแรกในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะเทนฮากก็ตอบถามนักข่าวนะครับเทนฮากบอกว่าอย่างแรกสุดเลยนะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเสมอสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูคือเรื่องของการเก็บคลีนชีทและเขาจะไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวคนเดียวดังนั้น คุณจึงต้องจัดระเบียบเกมรับที่มันดีมากๆต้องมีการทำงานร่วมกัน ค่อนข้างชัดนะแต่แน่นอนว่าความสามารถของผู้รักษาประตู คือการป้องกันประตูรักษาประตูให้ปลอดภัย มันจึงเป็นอย่างแรกสุด คุณสมบัติของผู้รักษาประตูที่ดี แต่ในทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันต้องมีการออกบอลจากแนวรับได้ดี ต้องมีคุณภาพ และนั่นคือสิ่งที่อังเด มีครบเลยนะทั้งเรื่องของการป้องกันประตูแล้วก็ การออกบอลจากแนวรับได้ดี อังเดโอนาน่ามีทั้งสองอย่างดังนั้นการที่เราสามารถคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ พวกเรานั้น happy เป็นอย่างมาก นอกจากนี้เรื่องของ character ลักษณะทางกายภาพบุคลิกของเขาคุณจะได้เห็นเองเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะเอาชนะเขามีความกระหายอย่างมากที่จะคว้าถ้วยรางวัล เขาอยากช่วยเหลือทีมและผมเชื่อว่าเขาจะเข้ามาทำให้คุณภาพของทีมเราเนี่ยสูงขึ้น ก็อย่างที่เราเห็นกันไปนะครับว่าเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมที่ต้องการให้ ระบบทีมของเขาสามารถบิวอัพสร้างเกมจากแดนหลังได้เวลาเจอคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมกลางทีมใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมใหญ่เนี่ยเกือบทุกทีมนะครับแม่งเขาเล่น pressing กันหมด การที่เราจะ แก้ pressing หรือว่าสามารถทำให้เรานั้นมีประสิทธิภาพในการต่อบอลขึ้นมา หรือแม้กระทั่ง เปลี่ยนจากจังหวะรับเป็นรุกเนี่ย ผู้รักษาประตูที่ออกบอลจากเท้าได้ดี ไม่ว่าจะเป็นบอลสั้น หรือบอลยาวอย่างอังเดโอนาน่าเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอ่ะเขาถึงได้ เซ็นสัญญาคว้าตัวโอนาน่ามาร่วมทีมทั้งที่ผู้รักษาประตูทีแรกไม่ได้อยู่ในแผนงานการลงตลาด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าอังเดโอนาน่าจะเจอกระแสเปรียบเทียบกับตำนานอย่างดาบิดเดเคียอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณเข้ามารับไม้ต่อ ผมหวังว่าทุกคน จะให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสโอนาน่านะ แน่นอนนะครับว่าทุกคนรักดาบิดเดเคีย แต่ legacy ของเดเคียเราจะยกไว้บนหิ้ง แล้ว move on กันต่อไปกับโอนาน่าไม่รู้เหมือนกันว่า อนาคตต่อจากนี้ จะเป็นยังไงนะ เขาจะดีหรือเขาจะไม่ดี เราไม่รู้แต่ปัจจุบัน เอาใจช่วยโอนาน่านะครับ เทนฮากนะครับพูดถึงโอนาน่ากับเมสันเมาว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่านอกจากนี้พวกเขายังมีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขารู้ดีว่า ทีมต้องการอะไร มีทัศนคติที่ต้องการเป็นผู้ชนะอยู่เสมอ พวกเขาไม่อยากแพ้ พวกเขาทั้งคู่จะทุ่มเท 100% อย่างแน่นอน เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับมาร์ติเนสตอนอยู่อาแจกหรือเปล่านะเหรอ แน่นอนอยู่แล้วการสื่อสารระหว่างผู้รักษาประตูกับเซนเตอร์แบ็กเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากๆ นั่นเป็นเรื่องของการให้ความร่วมมือ การเล่นเป็นทีม คุณต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ คุณต้องมีทักษะในการสื่อสาร เพื่อให้คุณสามารถลงเล่นระดับท็อปได้ ผู้รักษาประตูต้องเล่นร่วมกับแผง back four ผู้รักษาประตูต้องเล่นร่วมกับทั้งทีม นี่ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ควรจะเป็น แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ต้องมีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเนี่ยลงเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีก และกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับเป็นเรื่องของคอบบี้ไมนู มีข่าวจาก The Athletic เมื่อช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาว่าเอริกเทนฮากชื่นชอบไมนูอย่างมาก และเตรียมผลักดันที่จะให้มีโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่มากขึ้น มีส่วนร่วมกับทีม ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ไม่ถูกส่งออกไปยืมตัว แต่เตรียมผลักดันเลยขึ้นทีมชุดใหญ่ นักข่าวก็ถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เทนฮากตอบว่า เขาได้รับโอกาสของเขาเพราะว่าเขาสมควรได้รับมันนะ เขาแสดงเห็นแล้วว่าการลงไปเล่นกับทีมชุดU21 รวมถึงการฝึกซ้อมกับพวกเรา มันเป็นยังไง เขาแสดงเห็นถึงระดับที่มันสูงมากๆ ที่เขาทำออกมา แล้วก็การที่เขาได้ลงเล่นในเกม pre-season จากผลงานที่ปรากฏเป็นอะไรที่ perfect มากๆสำหรับการทดสอบเขา ส่วนเรื่องของอนาคตมันก็เป็น option ทางเลือกหนึ่งนะ ในการที่คุณจะได้มีโอกาสเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ แล้วก็มีเวลาในการได้ลงเล่นได้ลงสนาม ผมแน่ใจว่าเขาจะสามารถทำมันได้ แต่เราเนี่ยต้องรอหน่อย เพื่อที่จะทดสอบว่า มันจะเกิดขึ้นไหม เขาจะดีพอสำหรับการลงเล่นทีมชุดใหญ่ไหม เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ส่วนอนาคตของกรีนวูดนะครับ เทนฮากบอกว่า มันเป็นการตัดสินใจของสโมสรและแน่นอนว่าผมเองก็ได้มีการแชร์ไอเดีย และก็มุมมองของผมไปแล้ว แต่สุดท้ายแล้วว่า มันก็เป็นการตัดสินใจของสโมสร และเราทุกคนต้องยอมรับมัน นักข่าวถามว่าแล้วคุณอยากเก็บเขาไว้กับทีมไหม เขาเป็นผู้เล่นพรสวรรค์สูงนะ เทนฮากตอบว่า ผมพูดอะไรมากไม่ได้ ผมพูดได้แค่ว่า ผมได้มีการแชร์มุมมองของผมเรื่องนี้ไปแล้ว ก็ต้องมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่จากข่าวของ Daily Mail ก่อนหน้านี้นะครับ เอริกเทนฮากเป็นคนเบรกนะ ไม่ให้สโมสรนะครับ ขายเมสันกรีนวูดทิ้ง แล้วก็มีรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง สายตรงสโมสรของเทเลกราฟเมื่อคืนนี้นะครับ บอกว่าเทนฮากเปิดกว้าง ในการจะนำกรีนวูดกลับเข้าสู่ทีม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจมันอยู่เหนืออำนาจของเขาอ่ะ เขาไม่สามารถมีอำนาจในการตัดสินใจเอากรีนวูดกลับเข้าสู่ทีมได้ เรื่องของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับ ที่สโมสรจำเป็นที่จะต้อง เซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้นะ เทนฮากก็บอกว่า เราจะทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้เพื่อดึงคนที่เหมาะสมเข้ามา คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายนะ เราก็รู้ถึงเป้าหมายของเรา เราทำทุกอย่างที่ทำได้ เราใช้ความพยายาม เพื่อให้เรื่องนี้สำเร็จลุล่วง เป็นตำแหน่งที่เราต้องการปรับปรุง แต่นอกจากนี้ เราเองก็ได้มีการพิสูจน์ให้เห็นในปีที่แล้วไปแล้วว่า เราสามารถประสบความสำเร็จได้ ถึงแม้จะมี ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าภายในทีมให้เลือกไม่มากนัก แต่ผมก็ยอมรับว่าผมคาดหวังมากกว่านี้ จากบรรดาผู้เล่นในแนวรุก ต้องตั้งเป้าให้มันสูงมากกว่านี้ ต้องยกระดับ ต้องคาดหวังจะสามารถทำประตูให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็เรื่องของแฮร์รี่เคนนะครับ นักข่าวถามว่าเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี่แหละเทนฮากบอกว่า ผมจะไม่พูดถึงผู้เล่น ที่มีสัญญาอยู่กับสโมสรอื่น แบบเฉพาะเจาะจง ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จะให้ไปพูดถึงนักเตะ ทีมอื่น มันก็ คงไม่ดีอะนะประมาณนี้นะครับ ไม่สามารถพูดถึงผู้เล่นที่มีสัญญาอยู่กับสโมสรอื่น แบบเฉพาะเจาะจงได้ ซามูเอล ลักเฮิร์ตนะครับหัวหน้าบรรณาธิการข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะลักเฮิร์ตบอกว่าเวสต์แฮม ก็ยังคงอยู่ในช่วงการเจรจาพูดคุยกับแมนยูต่อไป ถึงโอกาสในการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กควาย จริงๆแล้วว่าเทนฮากก็พูดถึงแม็กควายเหมือนกันนะครับ เราเคารพแฮร์รี่แม็กควายเขามีความสำคัญอย่างมากสำหรับทีมทีมนี้ และคุณก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ในบทบาทเซนเตอร์ของเขานั้น ในทีมของเรามีเซนเตอร์ถึง 4 คน ก็ต้องพูดกันถึงเรื่องของการรักษาความสม่ำเสมอนะการรักษา squad ทีมเอาไว้ คงไม่สามารถที่จะลงเล่นได้โดยอาศัยผู้เล่นเพียงแค่ 11 คนหรอกดังนั้นผมมีความสุข happy อย่างมากที่เรานั้นมีเซนเตอร์ที่ดีถึง 4 คนเลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่เทนฮากพูดถึงแฮร์รี่แม็กควายท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปมากันที่เรื่องของอเล็กเตเลสก็เรียกได้ว่าอลเวงไปนะฮะชุลมุนวุ่นวายกันไปสำหรับเมื่อวาน คือทีแรกเนี่ยโรมาโน่กับ here we go แล้วว่าอเล็กเตเลสย้ายไปอยู่อัลนาเซอร์ถูกไหมค่าตัว ประมาณ4ล้านปอนด์ทีนี้ ไปไปมาๆนะครับทางฝั่งแมนยูก็หวังว่าจะได้รับเอกสารทั้งหมดที่ตกลงกับทางอัลนาเซอร์คือรออัลนาเซอร์เนี่ยส่งมาหลังจากสามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องของค่าตัวได้ ทางวาจาเมื่อช่วงวันพุธทีนี้ ปรากฏว่า อัลนาเซอร์ไม่ได้ติดต่อมา อัลนาเซอร์นะครับขอเวลาเตรียมเรื่องต่างๆแล้วก็มีข่าวเหมือนกันว่าจะทบทวนดีลนี้ใหม่หรืออาจจะหันไปมองหาผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันจากในตลาดนักเตะซาอุแทน จะบิดแต่ว่าง่ายเฮ้ย อย่าทำให้ here we go โรมาโน่ต้องแบบหลุดบ่อยๆสิแหมตอนนี้นี่ แกเองก็พลาดไปเหมือนกันนะครับในดีลของ กวาดิโอนะ ผมว่าดีลของกวาดิโออ่ะ แอร์เบไลซิกกับแมนซิตี้ ที่โรมาโน่แก here we go พลาดอ่ะ โรมาโน่น่าจะไม่ได้ข้อมูลมาจากตัวแทนเอเย่นอาจจะโดนเอเย่นเนี่ยวางยา โรมาโน่ก็เลยเฮ้ยตกลงกันได้แล้วเว้ยบรรลุข้อตกลงกันแล้วแล้วก็ here we go ทีนี้โดนนักข่าวอังกฤษสวนผมจำได้เลยเจมส์ดักเกอร์บอกว่าดีลยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่มีการตกลงเรื่องของค่าตัวรวมไปถึง ตรวจร่างกายเนี่ยยังไม่มีสุดท้ายโรมาโน่ก็ here we go พลาดนะครับ ทีนี้พอมันเกิดเรื่องของอเล็กเตเลสมาอีกเนี่ยที่แบบ here we go แล้วแบบเฮ้ยดีลแม่งยังมีโอกาสพลิกได้อีก ก็เลยถือว่า มีหลายๆคนเป็นห่วงนะสำหรับโรมาโน่ใน Reddit บอร์ดต่างประเทศ ทัวร์ลงหนักมากโรมาโน่เนี่ย ทีนี้นะครับสุดท้ายนะ ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอัลนาเซอร์ได้กลับมาติดต่อกัน ได้มีการลงนามในเอกสารการย้ายทีมฉบับสมบูรณ์แล้วอเล็กเตเลสกำลังอยู่ในช่วงการเข้ารับการตรวจร่างกาย ก่อนเซ็นสัญญานะครับแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการ ข้อมูลชุดเดิมคือค่าตัว 4 ล้านปอนด์ แต่มีมาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเหมือนกันนะครับว่า ค่าตัวทั้งหมดที่จะได้รับเนี่ยประมาณ 6 ล้านปอนด์นะเดี๋ยวรอ อีกทีหนึ่งเมื่อตัวนักเตะย้ายทีมประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับเตเลส คือดีลนี้แม่งแบบวุ่นวายมากเลย ดีลนี้แม่งโอละเวงมากผมเลยเห็นใจเตเลส เตเลสแม่งคงคิดสรุปกูจะได้ย้ายไหมเนี่ย สุดท้ายก็อ่ะ โรมาโน่แก here we go ซ้ำอีกรอบแล้วก็ เป็นอีโมจินะรูปกุญแจล็อกคราวนี้ ไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับส่วนอีลังกานะครับคนที่เรียนข่าวคนแรกๆคือนาเพอร์ซี่ tier 1สายมิดแลนด์ แกบอกว่าอีลังกา กำลังนะจะย้ายไปอยู่นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็โรมาโน่มา here we go ต่อตะปูฝาลงอีกทีหนึ่งว่าการย้ายทีมของอีลังกาจากแมนยูไปอยู่ฟอเรสต์จะเสร็จสิ้นภายในสุดสัปดาห์นี้ ทั้งสองสโมสรตกลง การเจรจาค่าตัวกันได้แล้วนะครับที่ตัวเลขเกือบ15 ล้านปอนด์นะ นักเตะไฟเขียวยอมรับการย้ายทีม ทีแรกมีข่าวจากเดลิเมลเหมือนกันว่าอีลังกาปฏิเสธโอกาสจะย้ายไปอยู่เอเวอร์ตันที่มีข่าวด้วยก่อนหน้านี้เนื่องจากอีลังกาไม่มั่นใจแนวทางการเล่นสไตล์การทำทีม ของชอนไดว่าเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่านะสุดท้ายก็เลือกฟอเรสต์ อดีตตัวจี๊ดยุคลุงรังสั้นๆลูกตีเสมอที่ว่านตาวันเจอแอนมาดริดจะอยู่ในความทรงจำของ เราตลอดไป รวมถึงลูกคอนเทนต์ที่ไปเตะใส่แรดฟอร์ดด้วย <laughs> นอกจากอีลังกานะฟอเรส อยากได้ตัวดีนเทนเนสันด้วย อยากได้ทั้งน้องดีแล้วก็อีลังกาเลยแต่น้องดีเนี่ยไอทีแรก ยื่นข้อเสนอเข้ามาขอยืมตัวแต่แมนยูปฏิเสธแมนยูต้องการขายถาวรเท่านั้น ก็มีการพูดคุยเจรจากันใหม่ ถือว่าคืบหน้าไปอย่างมากนะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็หวังว่าจะได้ค่าตัวของดีนเฮนเดอร์สันสักประมาณ 25 ล้านปอนด์แล้วกันนะ ข่าวต่อไปจากนาแทนซี่นะครับ tier 2ของ IMC Sport ปารีสแซงต์แชร์แมง พร้อมมาจ่ายค่าตัวของลาสมุทฮอยลุน 60 ล้านยูโรอันนี้ไม่รวมออปชั่นโบนัสนะโอ้โห นาแทนซี่ของ IMC Sport นะครับบอกว่าปารีสพร้อมมาจ่ายค่าตัวของฮอยลุนนะเบื้องต้น 60 ล้านยูโรหลุยส์คัมโปส ผู้อำนวยการกีฬาของปารีสได้มีการติดต่อทั้งทางเอเย่นแล้วก็ตัวของฮอยลุนไปบ้างแล้ว ข้อตกลงนี้ ถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ยากนะเพราะว่าปารีส ต้องการตำแหน่งตัวรุกเข้ามาเสริมทีมต้องการกองหน้าตัวเป้า ถ้าเกิดตัดสินใจซื้ออย่างจริงจังไม่ใช่เรื่องยาก เฮ้ยแต่ตัวนักเตะมีใจให้กับแมนยูนะฮอยลุนเป็นแฟนบอลแมนยู ก็ต้องวัดกันหน่อยว่า ทีมไหนจะสามารถปิดดีลได้ ส่วนคนที่ลูบปากคืออาตาลันต้านะครับคนที่ลูบปากคืออาตาลันต้าแล้วนอกจากฮอยลุนนะครับทางฝั่งของปารีสแต่เลิกเดิมทีสนใจดูซานวลาโฮวิช ซึ่งณตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิก น่าเป็นตัวเลือกที่รองลงมาจากแฮร์รี่เคน ทีนี้นะครับหลายๆคนก็สงสัยว่า เฮ้ยอาร์มดูซานวลาโฮวิชเนี่ยเป็นกองหน้าตัวท็อปที่สามารถย้ายทีมได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมสโมสรยักษ์ใหญ่ทีมต่างๆ ดูจะ list ดูซานเป็นตัวเลือกที่ลำดับรองลงมาล่ะ ดูจะไม่ใช่ priority แรกสุดเป้าหมายเบอร์หนึ่งอะไรแบบเนี้ย ข้อมูลจาก IMC Sport นะครับ เปิดเผยว่า สาเหตุที่ปารีสเนี่ยลังเล ในดีลของดูซานเนื่องจากตัวนักเตะ มีอาการข้ออักเสบเรื้อรังนะครับ มีอาการบาดเจ็บติดตัวเรื้อรังว่าง่าย และนี่นะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่ทีมต่างๆ ยังไม่ได้ขยับในดีลของดูซาน ทางนี้เป็นกองหน้าตัวท็อปที่สามารถย้ายทีมได้ เรื่องของอาการบาดเจ็บนี่เองที่ หลาย ๆ ทีมกังวลนะ นอกจากนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็จับตาดูอนาคตของแฮร์รี่เคนเอาไว้อีกคนหนึ่งเหมือนกันข่าวสุดท้ายของคลิปนี้จากสปอร์ตวันนะครับรายงานจากนาเคอรี่นะแหมชื่อเหมือนไอ้นี่เลยที่ส่งไปรษณีย์ <laughs> สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในดีลของกอเลสกา เทนฮากมองว่ากอเลสกาเป็นผู้เล่นที่ มีศักยภาพ แล้วก็มีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นอยู่ หลังไมค์นะที่ไม่ได้อยู่หน้าสื่อ เกี่ยวกับดีลของกอเลสกา เบื้องต้นนะครับกอเลสกาต้องการอยู่กับทีมต่อ แต่ตัวนักเตะอาจจะพิจารณาอนาคตของเขาใหม่หากว่าเขานั้น ต้องเสียนะตำแหน่งตัวจริง เพราะว่าโทมัสทูเคิลเองก็ ดูจะไม่ใช่คนที่ ชื่นชอบอ่ะ กอเลสกามากนักไม่ใช่แฟนคลับตัวยงของทางตัวนักเตะ อีกข่าวหนึ่งนะที่ตอนแรกผมกล่าวว่าผมจะไม่อ่านแต่ผมอ่านหน่อยละกัน ล่าสุดนะครับรายงานข่าวจากทุกสำนักตรงกัน ปารีสแซงต์แชร์แมงตัดสินใจตัดชื่อของประธานเป้ ในการมาทัวร์ที่ญี่ปุ่นประธานเป้จะไม่ได้ลงเล่น จะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมจนกว่าจะประกาศว่าตัวของเขานั้นจะต่อสัญญาหรือว่าย้ายออกจากสโมสร ทางปารีสแจ้งไปเลยว่า ประธานเป้คุณน่ะจะไม่มีชื่อนะในตารางการทัวร์ที่ญี่ปุ่น หรือเป็นการบอกในๆว่า คุณในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนของเรา ข่าวจากเลกิฟนะครับบอกว่าปารีสจะทำการขึ้นบัญชีขายเอ็มบัปเป้อย่างเป็นทางการ ที่จะออกมาหน้าสื่อนะวันที่ 1 สิงหาคม มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่า ได้มีบางสโมสรทำการติดต่อกับปารีสหลังไมค์เพื่อขอซื้อเอ็มบัปเป้ไว้แล้วด้วย วิ่งดีเอสออกมาอยู่แล้วนี่หว่าวิ่งดีเมอร์เทอร์ การที่เราจะสามารถเอาถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาได้ แค่ตะหนวด เกษม ด็อกเตอร์แรดหรือว่าคนอื่นๆยังไม่พอหรอกนะ แต่ถ้าเกิดเรามีประธานเนี่ย อาจจะมีลุ้นได้โอ้เงินในการซื้อแฮร์รี่เคนยังไม่มีเลย <laughs> <laughs> จบแล้ว ความฝันนะฮะ ความมโน จบเลยพอบอกเงินในการซื้อแฮร์รี่เคนยังไม่มีเลย เอ็มบัปเป้ค่าตัวนะ ถ้าเกิดปารีสจะเรียกเนี่ย ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า100 ล้านอยู่แล้ว ถึงแม้จะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และปารีสจำเป็นต้องขาย แล้วก็ค่าเหนื่อยของประธานเป้เนี่ย 3-4 แสนผมว่าน่าจะไม่อยู่นะครับ ผมว่า5 แสนขั้นต่ำนะ เพราะเขาเป็นระดับประธาน โดยทางปารีสนะครับได้เชื่อว่าเอ็มบัปเป้มีการบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัว กับสโมสรที่เขาอยากย้ายไปนั่นคือเรอัลมาดริด ในช่วง 2024 เตรียมการเอาไว้แล้ว และคงยืนยันคำเดิมว่าไม่มีนักเตะคนไหนใหญ่กว่าสโมสรถึงแม้ว่าจะเป็นนายก็ตามนะ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับฝากกดติดตาม ให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ นำเรื่องของเอ็มบัปเป้มา ทิ้งท้ายนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา ไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อท่านผู้ชมยังกินข้าวไม่หมดจานนะ <laughs> ช่วงหลังมีคอมเมนต์บอกว่าอาร์มคลิปมันสั้นเหลือเกิน 14-15 นาทีเพิ่มเวลาให้หน่อยยังกินข้าวไม่หมด เดี๋ยวเจอกันเหมือนเดิมหลังเกมนะครับที่แมนยูพบกับอาร์เซนอลนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ